พี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ทัดดาวกันมารับจ้างเลี้ยงงัวเนาะพี่น้องก็เลี้ยงให้พี่น้องกันนั่นแหละพี่น้อง แล้วก็อันมากวนกิโปมพร้อมพี่น้องนี่ กิโปมเด้อจ้านี่ก็สิกวนกิโปมไปขัวไปทอดกินแล้งนั่นแหละจ้าพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะพี่น้องนี่แหละจ้ากันมารับจ้างเลี้ยงงัวแล้วก็มากวนนั่นกิโปมแล้วก็สิไปขัวกินยามแลง ช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้วเนาะพี่น้องลมก็พัดมาแต่เมื่อคืนนี่แหละพี่น้องประมาณสี่ทุ่มสี่สิบพี่น้องลมหนาวมาฮอดบ้านเฮาเด้อพี่น้อง <laughs> ลมหนาวก็เว้าฮอดสถานการณ์เนาะพี่น้อง นี่ก็อัน ย้วนแคมไฮแคมนาเฮานี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวอันทัดดาวสิถ่ายบรรยากาศรอบข้างให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้ากับ เบิ่งบรรยากาศบ้านๆเบิ่งบรรยากาศป่าเขาอีหยังเฮานี่แหละจ้าพี่น้องเดี๋ยวตามกันไปเลยจ้า นี่แหละจ้าพี่น้องทัดดาวก็เอาบรรยากาศบ้านๆยุ่นทงไฮทงนาลมหนาวก็พัดวีวีมาพี่น้องหาลังเทียก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องลมก็อาจสิแฮงเนาะพี่น้องจ้ากับบรรยากาศฟังทั้งพุ่นก็สิอันต้นนาเฮานี่ก็สิเป็นนาเขาก็งามงามพี่น้องก็เป็นโคกเป็นป่าก็มีแต่ของอันพี่ของน้องกันนี่แหละพี่น้องจ้านี่ก็เป็นอันคลองน้ำเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังก็บ่ต้องได้เป็น เอาน้ำให้กินกินอยู่ไกลเนาะพี่น้องก็ไล่ลงมากินนี่เลยเนาะพี่น้องน้ำนี่แหละจ้าบรรยากาศพี่น้อง เดี๋ยวตามทัดดาวมาเบิ่งทางนี้เลยพี่น้อง อันนี้ละจ้าพี่น้อง เอาเลย พี่น้องจ้ากันนี่ละจ้า บรรยากาศยิชาทัดดาววะจ้าก็อยู่น้ำมัน เลี้ยงงัวนี่จ้างัวน้อยจ้าพี่น้องบรรยากาศผู้ใดที่คิดฮอดบ้านคิดฮอดหยังกะ ฝากเนี่ยเด้อจ้าพี่น้องซอยกดไลค์กด subscribe ให้ทัดดาวเนี่ยเด้อพี่น้องกดติดตามให้ทัดดาวเนี่ยเด้อผู้ใดที่เข้ามาแล้ว มื้อนี้ทัดดาวก็เอาบรรยากาศนี่แหละพี่น้องมาเลี้ยงงัว เลี้ยง หยังอยู่น้ำมันไห้น้ำนานี่แหละพี่น้องจ้า แล้วก็ก้นขี้โปมไปพร้อมเนาะนี่ก็ งัวน้อยแล้วก็ มีงัวแม่นี่แหละจ้าพี่น้อง ช่วงอันบ่ายๆจังซี่เนาะพี่น้องแดดก็อ่อนดินนี่ก็ซุ่ม อันขี้โปมก็กำลังแก่ กำลังโตแก่พี่น้องก็มาหาก้นแล้วก็สิเอาไปคั่ว อันผู้ใดมักป่นก็เอาไปป่นไปแกงใส่หน่อไม้จังซี่ก็แซ่บพี่น้องแต่ว่าทัดดาวนี่สิเอาไปทอดจ้ามาเช้านี่ก็อันตอนเอางัวออกมาลามกันก้นไปได้แล้วล่ะประมาณนั้นสามสิบกว่าโตเนาะพี่น้องตอนนี้ ออกมาสิมาปล่อยงัวเลี้ยงตอนแลงก่อนสิเอาเข้าคอกก็สิมาก้นอีก แต่ว่าตอนนี้หญ้าอิหยังเขาก็ให้กินกัน หลายก็พอแล้วล่ะพี่น้องแล้วก็เป็นพวกหญ้าฮัมบัตตาจังสิงัวก็กินดีเด้อพี่น้องก็สิอยู่ในพืชตระกูลถั่วก็สิมีพวกโปรตีนพวกวิตามินหยังจังสิหลายจ้ะงัวกินก็สิอ้วนนี่พี่น้องนี่เบิ่งเสียงพี่น้อง บรรยากาศอีสานอีสานจ้า ข่อยเป็นคนอีสานข่อยเป็นลูกอีสานข่อยเป็นคนอีสานหมู่เจ้าอิจฉาข่อยบอนี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศของเฮาจ้าพี่น้องจ้า จังไหนพี่น้อง
สาม
จักสี่ก็ได้ พี่น้องจ้านี่แหละพี่น้องเดี๋ยวอัน มานั่งเว้านั่งฝอยพักเมื่อยโดนหลายก็สิบ่ได้อันแนวอันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามแลงเนาะพี่น้องจ้าหาลังเทียผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ทัดดาวก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้าพี่น้องแสงข้างหลังมันก็อาจสิแจ้งมันอาจสิสะท้อนแล้วมันนั่นภาพอาจสิบ่งามนะพี่น้องแต่รับรองว่าบรรยากาศทัดดาวก็สิพยายามถ่ายให้ได้เด้อพี่น้องจ้านี่ล่ะจ้าบรรยากาศของสาวบ้านนอกบ้านนาเฮาคนอีสานชีวิตของคนอีสานเนาะพี่น้องจ้าสุขใดก็ไม่เท่าสุขที่ยิ่งใหญ่ของชนเผ่าอีสานของเรา นี่แหละจ้าพี่น้องผู้ใดที่เข้ามาแล้วทัดดาวก็ฝากไว้ในเด้อจ้าซอยกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาในเด้อจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทัดดาวก็สิฝากไว้ส่ำนี้เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย มีคนมา